บาร์ซ่าว่าไงนะครับทางบาเยิร์นพร้อมส่งตัวโจชัวคิมมิชครับล่อซื้อโรนัลด์อาเราโคกองหลังของบาร์ซ่า อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดริโออาร์สครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกพร้อมใช้โยโชคิมมิชเป็นเหยื่อล่อบาร์เซโลนาในการลุ้นเซ็นสัญญากับโรนัลด์อาเราโคกองหลังทีมชาติอุรุกวัยของทีมนะครับ รายงานก็บอกว่าบาเยิร์นเนี่ยพร้อมเสนอโยโชคิมมิชมิดฟิลด์วัย 29 ปีแลกตัวกับโรนัลด์อาเราโคกองหลังวัย 24 ปีของบาร์ซ่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ บาเยิร์นรู้ดีครับถึงความปรารถนาของบาร์ซ่าที่ต้องการเซ็นสัญญากับคิมมิชเพื่อเติมเต็มตำแหน่งหมายเลข 6 ที่เป็นจุดบอดของทีมบาร์ซ่านับตั้งแต่การจากไปของเซร์คิโอ บุสเกสแต่ด้วยปัญหาทางการเงินของบาร์ซ่าเนี่ยจะเป็นเรื่องยากสำหรับการดึงมิดฟิลด์วัย 29 ปีอย่างคิมมิชมาเสริมทัพ ขณะที่บาเยิร์นเองสนใจตัวโรนัลด์อาเราโคกองหลังทีมชาติอุรุกวัยของบาร์ซ่าจะเอาไปเสริมแนวรับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เหมือนกันนะครับก่อนมีรายงานบอกว่าทางบาเยิร์นพร้อมเสนอคิมมิชแลกตัวกับทางอาเราโค กองหลังวัย 24 ปีนะครับ บาเยิร์นเนี่ยตีมูลค่าของคิมมิชไว้ประมาณ 60-70 ล้านยูโรแม้ว่านักเตะจะเหลือสัญญาถึงปี 2025 ก็ตาม แม้อาเราโคครับจะมีราคาที่มันสูงกว่าคิมมิชเนี่ยแต่ทางบาเยิร์นพร้อมจ่ายในเงินส่วนต่างที่เหลือด้วย แม้ทางบาร์ซ่าจะต้องการเซ็นสัญญากับคิมมิชก็ตามครับแต่ก็เหมือนกับนักเตะคนอื่นที่คาดหวังว่าจะมาเล่นให้กับบาร์ซ่าแต่บาร์ซ่าเองเนี่ยก็ยังไม่มีการตอบสนองต่อข้อเสนอจากทีมบาเยิร์นนะครับในตอนนี้ก็ต้องรอดูไปก่อนว่าจะเป็นยังไงครับในการสลับตัว ถ้าบาเยิร์นอยากได้ ทางด้านของอาราโคเนี่ยก็ต้องไปคุยกันดีๆนะครับและทางบาร์ซ่าอยากได้คิมมิชเนี่ยจะลงตัวยังไงแค่นั้นเองครับแต่เดี๋ยวนี้เหมือนทางบาเยิร์นกำลังจะเสนอให้ทางบาร์เซโลนาพิจารณาครับ ช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับอนาคตของโรนัลด์อาราโคของบาร์ซ่าแล้วก็โจชัวคิมมิชของบาเยิร์นมิวนิก